ตัว ng เทียบเป็นงองู และ gn เทียบเป็นนอหนู เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ng เช่น
Ring, sing, king, wing.
ให้ผู้เรียนดูหลักการสะกดอ่านคำภาษาอังกฤษ ซึ่งเราใช้แบบเดียวกันกับวิธีการอ่านสะกดคำในภาษาไทย ที่เริ่มสะกดอ่านด้วยเสียงของพยัญชนะสระ แล้วตามด้วยตัวสะกด ดูตัวอย่างการสะกดคำและฟังคำอ่านจากเจ้าของภาษา
Sign, pain, gnaw, gnat.
ตัว gn ที่ขึ้นต้นหรือลงท้ายของคำ เราอาจจะไม่ได้เจอบ่อยๆในหนังสือเรียน แต่พอจะมีคำศัพท์ทั่วไปที่เราอาจจะพบได้ในบทเรียนจากประโยคเหล่านี้ค่ะ
A dog lay under the table gnawing on a bone. He signed his name at the end of the letter. Gnat is a very small flying insect that bites animals and people.
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาการอ่านให้แก่ผู้เรียน เจอกันบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ